ครับสำหรับจุดนี้นะฮะก็จะเป็น จุดชมวิวทุ่งโปรงทองนะครับ ครับอยู่ใน พื้นที่ป่าชายเลน ของตำบลบางน้ำประแสนะครับ ครับที่เห็นตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ทุ่งโปรงทองนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะผมมาก็ค่อนข้างจะย้อนแสงสักนิดนะฮะ ก็ ถ้าที่เห็นตรงนี้นะฮะก็ จะเป็น โปรงทองที่มีลักษณะสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ ครับวันนี้ก็ค่อนข้างจะย้อนแสงสักหน่อยนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ3 โมงฝ่าแล้วนะครับ ครับสำหรับ พวงทองนี้นะฮะสามารถเอาไปทำชาได้นะฮะ ก็ เรียกว่าเป็นชาสมุนไพรนะครับ ก็ สำหรับจุดนี้นะฮะก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ นี่นะฮะที่ให้ดูตรงนี้นะครับ ก็ สวยงามทีเดียวนะครับ ก็โอเคนะครับสวยงามทีเดียวนะฮะ ครับก็ ที่เดินทางเข้ามานี่นะฮะก็จะเป็น สะพานไม้แบบนี้นะครับ เข้ามาดูได้นะฮะ ก็ช่วงกลางคืนนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็ จะสามารถหิ่งห้อยนะครับ ครับนี่นะฮะก็ ให้ดูแบบ360องศานะครับ ก็ค่อนข้างจะมืดย้อนแสงสักนิดนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ ดูตรงนี้ก็จะมีป้ายชี้บ่งไว้นะฮะ
แต่เกิดจะสวยมากก็ทำแผลหลาลงไปเลย
เธอกระโดดลงไป
สวยปะ สวยอ้วนปะ อ้วน ถ้ามึงอ้วนแล้วกูอ่ะ 1 2 3โอ้หน่อยดิ มันไม่ออกอันนี้มันอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวดูเอาไปแต่ง
ระวังไม้ ไม้มึงเถอะไปหน่อยดิมึงอ่ะ
ว่าพัง
เอาไม้เถอะไป
ก็มีท่องเที่ยวมา เที่ยวป่าปลายนะครับ ก็คงจะมีทุกวันนะครับ ครับก็โอเคนะครับ